ตามที่ได้เกิดอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อปี 2562 ทำให้พื้นที่โครงการโรงเรียนกาสรกสิวิทย์ ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริในมูลนิธิชัยพัฒนาประสบปัญหาโดนน้ำที่ไหลจากคลองพระสะทึงเข้าท่วมในพื้นที่ รวมทั้งกัดเซาะถนนทางเข้าออกของบ้านพักของเจ้าหน้าที่พังเสียหาย จังหวัดสระแก้วจึงได้มอบหมายให้โครงการชลประทานสระแก้ว เข้าไปตรวจสอบและดำเนินการก่อสร้างอาคารป้องกันการกัดเซาะโรงเรียนกาสรกสิวิทย์ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2566 เริ่มดำเนินการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 สิ้นสุด 30 กันยายน 2566 โดยการก่อสร้างอาคารป้องกันการกัดเซาะโรงเรียนกาสรกสิวิทย์หมู่ที่ 1 บ้านตลาดหน้าสถานี ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว เป็นงานขุดเปิดหน้าดินและบดอัดพร้อมถมกลับและทำอาคารป้องกันตลิ่งจำนวนหนึ่งแห่ง ด้วยงบประมาณการก่อสร้าง 8 ล้านบาทเศษ
ครับตั้งแต่ปี 2512 นะครับน้ำในคลองพระสะทึงเนี่ยได้ล้นตลิ่งนะครับ แล้วก็ลดระดับลงอย่างรวดเร็วทำให้ตลิ่งบริเวณติดกับโรงเรียนกาสรกสิวิทย์นะครับ ได้สไลด์ลงไป ดังนั้นทางมูลนิธิชัยพัฒนาก็ได้ขอความอนุเคราะห์นะครับ โครงการชลประทานสระแก้ว และก็กรมชลประทานนะครับ มาสำรวจแล้วก็ออกแบบนะครับ อาคารป้องกันตลิ่งบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เวลาที่น้ำนะครับ สไลด์พาดินออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการก่อสร้างอาคารนะครับ โดยเป็นการวางกล่องเกเบียนนะครับ ยาว 96 เมตรครับงบประมาณทั้งสิ้นนะครับ8ล้าน90,000 บาท900,000 บาทนะครับ แล้วก็จะทำให้นะครับเกิดความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ของตลิ่งบริเวณนี้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับประชาชนและก็เกษตรกรนะครับ ที่จะเข้ามาทำการฝึกอบรมที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพื้นที่ด้านข้างด้วยนะครับ
ผลประโยชน์ที่ได้จากโครงการเมื่อแล้วเสร็จจะทำให้ตลิ่งมีความมั่นคงแข็งแรง จะสามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานภายในโรงเรียนกาสรกสิวิทย์รวมทั้งประชาชนนักท่องเที่ยว รวมถึงราษฎรในพื้นที่โดยรอบ และเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ประมาณ 20 ไร่จำนวน 23 ครัวเรือน ได้รับประโยชน์โดยตรง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน